เล็กวิปครีมแล้วก็กลางวิปครีมใช่ไหมคะเล็กวิปกลางวิปใช่ไหมคะ
เรื่องของแบบนี้เลยตก
ไม่เอาโกโก้เอ้ยไม่เอาไข่มุกกันเลยนะคะไม่เอานะ
แป๊บนึงสแกนก่อน
เล็กวิปแล้วก็กลางวิป
แล้วเพื่อนเพื่อนจะไปกินอะไร ไม่รู้ไง เดี๋ยวไปทางนู้นเดี๋ยวเราต้องไปซื้อไอ้นั่นอีก
ขอบคุณมากค่ะ มีโค้กสามเป๊ปซี่สองเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลสองหนึ่ง
แล้วก็ต่อไปสิเนาะ
นั่นแหละ
รอบนี้มาไม่หมดจริง
แล้วก็นมด้วยนะใช่ปะมันเด้งไปสองออเดอร์
ใช่
มาถึงเลี้ยวหน้าโรงพยาบาลหมดทุกที โรงพยาบาลไม่ได้กินนะ อย่างอื่นฟันไม่ออกอ่ะ
พี่เราว่าโกโก้แก้วหนึ่ง
โกโก้แก้วไหนดีอะจ๊ะ
แก้วใหญ่
แก้วใหญ่นะ เดี๋ยวมีนมอีกสองขวดพี่อ่ะ อ๋อ ไม่ได้มอง
ใช่ที่มันแก้วก็ใช่
ใช่ครีมด้วย
หนึ่งแถมหนึ่ง
ค่ะอ๋อมันหนึ่งแถมหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่
อันหลังก็คือต้นทุนเหมือนกัน เยี่ยมบีบวิปเนอร์ โกโก้ใหญ่นะคะ เพิ่มวิปเพิ่มไข่มุกก็หนอ
ไม่
ไม่เอานะคะ สแกนที่25พอ
มันคืออะไร
กองซุ่มพวงกุญแจ
อืมนี่เราดูแค่นี้เขาเขียน
เอาเบสิกเขียนนะ เอาอะไรเปล่าเอาอะไรดี เหมือนกันนะ อุ้ยเท่าพี่ แล้วก็เนี่ยเท่าแก้วไหนดีเล็กกลางใหญ่
เอาไข่มุก
ใหญ่เลยนะ บีบตรงนี้
เกิดอะไรขึ้นอยู่นี่
อุตส่าห์จัดเรียง
มันคืออะไร
ก็วันเดียวกู บีบดิ
อ๋อ เออ เอาแค่ขวดลงมานั่นแหละ มือมันวนเร็วก่อนวิปครีมออกอ่ะ
เดือนหนึ่ง
เหรอ อืม